ภูมิธรรมพาสื่อเปิดโกดังข้าวโครงการรับจำนำรัฐบาลยิ่งลักษณ์พิสูจน์ข้าว10 ปียังกินได้ภูมิธรรมพาสื่อเปิดโกดังข้าวโครงการรับจำนำรัฐบาลยิ่งลักษณ์พิสูจน์ข้าว10 ปียังกินได้เป็นที่ต้องการแถบแอฟริกาเล็งเปิดประมูลสัปดาห์หน้านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาสื่อมวลชนเข้าตรวจโกดังเก็บข้าวสารจากโครงการรับจำนำข้าวปี 2556-57 ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เมื่อ 10 ปีก่อนซึ่งเหลือเป็น2โกดังสุดท้ายคือโกดังคลังกิติชัยหลัง2อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์จำนวนคงเหลือ 112,711 กระสอบ และคลังสินค้าบจก.พูนผลเทรดดิ้งหลัง4ปัจจุบันมีข้าวคงเหลือ 32,879 กระสอบรวมเป็นรวม 145,590 กระสอบเพื่อสุ่มตรวจสอบคุณภาพข้าวก่อนนำเปิดประมูลในสัปดาห์หน้าโดยเจ้าหน้าที่ได้สุ่มเก็บตัวอย่างข้าวในคลังสินค้าที่เก็บไว้ตามความต้องการของสื่อมวลชนโดยได้เก็บจากคลังกิติชัยหลัง2ทั้งหมด7ตัวอย่างเพื่อนำไปรวมอีกคลังสินค้าบใบไม้จอจานกอไก่พูนผลอีก2ตัวอย่างรวมเป็น9ตัวอย่างเพื่อนำไปหุงเป็นข้าวสวยพร้อมทานกับกระเพราไก่เพื่อยืนยันว่าข้าวมีอายุถึง10 ปีแต่คุณภาพข้าวยังสามารถหุงรับประทานได้ ระหว่างทางการขนส่งทั้งสองโกดังมีระบบความปลอดภัยโดยมีตำรวจเจ้าหน้าที่และตัวแทนสื่อมวลชนได้นั่งท้ายรถขนส่งไปยังอีกหนึ่งโกดังเพื่อเป็นสักขีพยานสร้างความมั่นใจว่าจะไม่มีการสับเปลี่ยนข้าวระหว่างทาง สำหรับระบบรักษาความปลอดภัยโกดังเก็บสินค้าดังกล่าวถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจ3ดอกคือเอกชนเจ้าของโกดังพาณิชย์จังหวัดเจ้าหน้าที่อคส.เป็นผู้ถือกุญแจเปิดโกดังก่อนจะสามารถเปิดเข้าไปได้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะไม่มีการลักลอบเปิดเข้าไปสับเปลี่ยนข้าวอย่างแน่นอนด้านทิชาภาอ่าวพัฒนาเจ้าของโกดังเก็บข้าวสารยืนยันว่ามีระบบดูแลการรักษาตามมาตรฐานตามกฎที่อคส.กำหนดไม่ว่าจะเป็นการป้องกันห้ามไม่ให้มีน้ำรั่วของข้าวต้องอยู่ครบตามจำนวนกระสอบข้าวต้องอยู่ครบตามสัญญารวมถึงคุณภาพของข้าว และจะมีการรมยาทุก2 เดือนซึ่งการรมยาจะทำให้เมล็ดข้าวยังคงรักษาเป็นเมล็ดข้าวที่ดีด้านนายสุภชัยวรพิญญาพรผู้ประกอบการส่งออกข้าวในฐานะผู้สังเกตการยืนยันว่าข้าวเก่าสามารถส่งออกไปขายได้ซึ่งต่างประเทศยังมีความต้องการโดยเฉพาะตลาดข้าวในแถบทวีปแอฟริกาที่มีความนิยมข้าวเก่าทางกระทรวงพาณิชย์จึงเชิญให้เข้าร่วมตรวจสอบก่อนยื่นประมูลโดยคาดว่าจะมีการประมูลภายในสัปดาห์หน้าหรือเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งการตรวจสอบข้าวทั้งสองโกดังในครั้งนี้พบว่ามีผู้สังเกตการจากหลายภาคส่วนทั้งผู้ประกอบการค้าข้าวผู้แทนส่วนราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสื่อมวลชน และภาคประชาชนในพื้นที่